สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับวันนี้วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับออกเดินทางมาเมื่อเช้านี้บรรยากาศแดดฮ้อนท่านผู้ชม นะครับแต่ว่าท้องฟ้าตอนนี้เริ่มมืดครึ้มแล้ว นะครับมื้อนี้พาเดินทางครับมาหาปู่ไม่ออกนามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเข้าไปหาปู่พี่น้อง จะให้ปู่เขียนให้ นะครับอ่าแล้วก็จังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านตอนค่ำตอนแลงเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้เดินทางมาหาปู่นะครับท่านผู้ชม อ่า นะครับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเข้าไปหาปู่นะครับให้ปู่เขียนให้ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับบ่เข้าพี่น้อง นะครับอ่ามีเข้ามีหลุด นะครับอ่า เอานะครับจังรอชมรอฟังนำกันตอนค่ำตอนแลงได้อพี่น้องเด้อตอนกลับเข้าไปบ้าน นะครับท้องฟ้าก็มืดครึ้มพี่น้อง อ่าเดินทางนะครับพาออกเดินทางคือเก่า นะครับอ่าเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเข้าไปหาปู่นะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่ก่อนแล้วก็จะให้ปู่เขียนให้นะพี่น้องเนาะจังไปชมไปฟังนำกันอยู่บ้านนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ก่อนกลับเข้าบ้านตอนค่ำตอนแลงพี่น้องแวะตลาดที่เก่า ตลาดสดเทศบาลตำบลหนองหลวง อ่าว่าจะเอาหน่อไม้ไปแกงท่านผู้ชมนะครับ เอานี่ละ นะครับ ไปปอกแกงนะพี่น้องเนาะหน่อไม้ถุงเท่าไหร่ก็ไม่ค่ะ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบสามถุงเท่าไหร่ครับ
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบพี่น้องเอาเอาสามถุง ไปปอก ไปปอกแกง ท่านผู้ชม
ไม่ไม่บงมาจ้ะ แม่นค่ะ
อ่ะพี่น้องหน่อไม้ต้มนะครับเอาไปกินกับตำหุ่งกระแซบ เห็ดปวกก็มีได้อพี่น้องเด้อเห็ดก็ยังเยอะอยู่ คาออนนี่ ไปลวกกินกับปนเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาไอ้ เห็ดเพาะไปใส่น้ำท่านผู้ชมแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพาะ อ่านะครับเดี๋ยวจ่ายตังค์แม่ค้าเพิ่นก่อน สาหร่ายอีสานพี่น้อง นี่ สาหร่ายอีสานนะคุณแม่เนาะ พี่น้อง สาหร่ายอีสาน อ่าเอาไปลาบกระแซบพี่น้องลาบเท่า นะครับ พี่น้องลาบเอาเท่าไปลาบนะครับสาหร่ายอีสานเดี๋ยวไปเบิ้งเห็ดเพาะก่อนเอามาเอาเห็ดเพาะ เอาเห็ดเพาะไปแกง
เฮ็ดปวก
เห็ดปวกมาบ่ทันจักเทีย
บ่ทัน
มาคำ
ได้นะแม่
มาคำบ่ทันจักเทียเอาแกไปนี่เห็ด
มาไหมได้มื้อนี้
มาไหมบ่
จ้า
เห็ดเพาะมาไหม
ก็มาว่าน
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก่อนพี่น้องได้หน่อไม้แกงใส่อ่า
มาใหม่
เห็ดเพาะนี่ละ
ได้ได้มาสองถุงได้มื้อนี้สุเทื่อสิได้หาหกถุงบ่มี
เห็ดเพาะนี่บ่
จ้าเฮ็ดมันอยากเบิด
อ่ะเอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเอาเห็ดเพาะไปแกงใส่หน่อไม้ก่อนนะครับผม มาหอดบ้านแล้วท่านผู้ชมนะครับผม แวะตลาดคือเก่า ยายจอยยายจอยเห็นอย่างยายจอย อ๋อขยะบ่
นกค่ะ
เออเอานะครับ
นก
เฮ็ดหยังอยู่เลยยายจอย
เออใส่เขา
ใส่เข่าใส่แล้วบ่
ว่าเอาไว้หั่นละใส่กระบวมแล้ว
<laughs> ฝนตกวะล่ะ
โอ้ยนั่นเด็
เออ
ตก
ตกพอละลายนี่บ่
มันบ่แห้งมันอันบ่โดนนะ
เออตกแห้งบ่เออเอานะครับท่านผู้ชม
บ่
ลื่นลื่นเรื่อย
มื้อนี้แวะตลาดเอาย่ายไอ้พี่สาวอีกคนหนึ่งบ่มาบ่ยายน้ำตาร่วงไหม
บ่มามื้อนี้
อ่าแล้วบ่มาบ่
บ่เห็นสมหนามันมาเลย
แล้วออก แล้วออกทงหน้าบ่
ออกคำ
เออ
ออก
แล้วออกทงหน้า
เออออกตรงหน้า
<laughs>
มื้อนี้บ่เห็นมาแม่
เออฝน
สุเทีย
ป้าดมื้อนี้ไปทั้งฝนฝนตกแห้งๆ
บ่
เออ
แห้งก็ทั้งบ้านเฮา
ทั้งมันเฮาตกแป๊บเดียวว่ะ
แป๊บเดียวลิ้นๆทำบ่สิแห้ง
เออเอาพี่น้อง มื้อนี้ได้ไอ้
ผิว
ได้ไอ้
โครงไก่
โครงไก่ อันนี้เห็นยายจอยว่าเด็กน้อยเขาห้าเขาจากอบ
ถ้าอบแล้วทำเนี่ย
เฮ็ดอบเออ
อบนั่น
อันนี้เป็นปีกบนไก่เด้อนี่ อันนี้ อันนี้เป็นปีกบนเป็นน่องพี่น้องนี่
น้องไก่น้อย
น้องน้องไก่น้อย
อ่าน่องไก่น้อยไอ้จิ๊บอันเดียวให้เพิ่นเบิ่งนะเออเป็นน่องไก่น้อยพี่น้อง
ไก่น้อย
ปีกบนไก่นี่หาหาอยากต้มยำหาอยากทอดหาอยากอ่านี่ก็ได้นี่ อันนี้อ่าอันนี้เป็นโค้ง
โค้ง
หาเด็กน้อยเขาไปเฮ็ดน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็ได้หลานพี่น้องลูกอ่ายายจอยนี่แหละอ่าหลานกับหลานไผ่เอออันนี้เอามาฝากยายน้ำตาร่วงน้ำสี่โค้งอ่าสี่โค้งอันนี้ อันนี้ให้ยายน้ำตาร่วงเออ
ถุงนี้เต้ทำ
เออถุงนี้หาเพิ่นอยากอ่า
เออ
ไอ้พี่น้องทอดกระแสบเด้
ก็มาอีดอกจังน้อยแล้วก็เข้ามาละต้องใส่หนึ่งเขาก็หงเขา
เออ ทอด ทอดใส่แป้งกรอบพี่น้องสมัยตะกี้เออซุปแป้งทอด
ซุปแป้งทอด แป้งทอด
แสบๆหลายหลายเนาะ
นะครับแต่สมัยตะกี้พี่น้องแต่สมัยเป็นเด็กน้อยจำได้โอ้ได้กินแต่สี่โค้งได้กินแต่โค้งไก่นี่แหละ
บ่ได้กินอะไร กินดอก
โค้งไก่ซุปแป้งทอด
พวงละบาทเนาะ
เออโค้งละบาทเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บย่ำเสาก่อนไปโรงเรียนพี่น้อง
แซ่บหลาย มันปวดว่าแซ่บมาสั่นเนาะ
เออมักใส่แป้งหลายๆนี่เขาเจ้าตัดเป็นท่อนเป็นท่อนพี่น้อง ตัดเป็นท่อนนี่ใช่ละ
อืม
อืม
ลงคน
นี่
อืม
โค้งไก่โค้งโค้งไงพี่น้อง
ยังไงเนาะ
โค้งไงติดเนื้อเด้บ่บ่มันมีแต่กระดูกเด้พี่น้อง
อืม เต้นเนื้อคุณน่ะ
เป็นโค้งติดเนื้อ
อืม
นับตะกี้ไอ้เพิ่นเฮ็ดขาย
แม่ใครมันสิอบเลยเนี่ย
นึกถึงสมัยตะกี้
เขามันอบอย่างเดียว
เขาเจ้าตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเขาเจ้ามักใส่แป้งหลายๆ
อ่า
ทอดกรอบแซ่บขึ้นหยังนี่บ่าวเฒ่าได้
ปันถือส่วนตูดมันนี่โอ้ยขาดอีเนาะ
เออ
อันนี้พี่น้องบ่าวเฒ่าได้หน่อไม้
เออ
หน่อไม้จะมาแกง
เออ
หน่อไม้
ใส่เห็ดเผาะเหมือน
ใส่เห็ดเพาะ
เออเขากันเนี่ย
<laughs> ของบ่าวเฒ่าได้แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะบ้านเจลอตเตอรี่เออนี่เห็ดเผาะเครื่องโลได้พี่น้องนี่ก็ยังแพงอยู่โลละสามร้อยอ่าหกสิบ
โอ้
อันนี้เครื่องโลร้อยแปดสิบเอามาแกง
มันแพงอยู่
อันนี้นี่อันนี้พักใส่แกงหน่อไม้พี่น้องก็จะมีอ่าพวกบวบพวกฟักทอง พวกเห็ดเห็ดเข็มเห็ดหูหนูอ่าแล้วก็ใบแมงลักขาดบ่ได้พี่น้องอย่านั่งกับบ่ได้คันคือเก่าอย่านั่งกับบ่ได้คันคือเก่านี่
ค่อยมีแล้วเดี๋ยวมีสองกล่องมานี่
อ่า อ่านี่อันนี้ของบ่าวเฒ่าได้หน่อไม้มาแกงใส่เห็ดเห็ดเพาะแต่เอามาฝากให้พี่สาวคืออ่า
ไก่
ซี่โครง
ไก่ต้องไก่
อ๋อไก่
เอ่ออ๋อ
เนื้อเนื้อเรา
อบกระแสบดิยายจอยเห็นดิ
โอ้ยอบ
อืม
แฟงสิอบแล้วมาแลกมัน
อ่า
ใส่มันอยู่
อืมไปท่านผู้ชมถือไปคั่วบ้านยายจอย วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับจะพามารับชมนะครับปู่ไม่ออกนามด้วยพี่น้องเด้อนะครับเมื่อเช้าเดินทางไปหาปู่มาแล้ว นะครับปู่เขียนให้มาแล้วนี่แหละ อ่างวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม นะครับจะลงให้มือนี้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับเอาหิวไป
ไป
อ่า
อยู่ไป
<laughs> เด็กไก่
อยู่ไป
สี่โครงไก่เอ่อ
ข้องไก่
มักใส่แป้ง
แปลก
เอ่อแต่ว่าเด็กน้อยเขามักอบท่านผู้ชม
ๆถ้าเขามาอบ
เอ่ออบ
เขามา
ใส่เครื่องอบแสบเด้มันเพราะว่า มันโครงไก่มันติดเนื้อไหมพี่น้อง
มันมัน
อ่าโครงไก่ติดเนื้ออ่า
มันโอ้ยชื่อนี่แล้วคุยไอ้จอย
อ่าโคยจอยนี่พี่น้อง
ตัวบุกแล้ว
เอาก็คือบ่ใส่เข่าให้แล้วก่อน
เอ้า มันไปยังนี่แหละเหี้ยสะเลยล่ะ
อ่าเอาไปใส่ไปใส่ใส่เข่าคุณนะก็พอให้มันเย็นพอดีแล้วนะ
อืม
พี่น้อง ยายจอยเรากำลังใส่เข่าคั่วขางเราพี่น้องคั่วบานๆเฮาอืม เอา
ว่าจื้นจื้น
ไอ้ยายจอยใส่เข่าก่อนพี่น้องพุ่นน่ะเข่าแล้วยังกระโบมพี่น้องนี่
ว่าเสะเสะ
เงี้ยนไผยังมีบ่
เออผม ผมตะเกาตะพอตะแม่
โอ้ยกระโบมแต่สมัยพ่อแต่แม่พุ่นนี่นี่เนาะยายจอยนี่
น่ะ พอตะแม่กูแล้วนี่
พี่น้องเห็นบ่ครับกระโบมใส่เข่านี่แต่สมัยพ่อแต่สมัยแม่นี่
เออ พ่อแม่พุ่นน่ะ
โอ
กูดูยัง้ยังอยู่มันผู้ชมเอ้ยพุ่นน่ะ
ยังยั่งอยู่อืม เออเอา
น่ะยังยังดี
มาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง อ่ะ ปู่ไม่ออกนามนะครับงวดที่ผ่านมา สามตัวพิษตะลักสิบ สามเก้าสองชุดนี่ นะครับสามหลักร้อย สองมาหลักหน่วยหลักสิบพิษพี่น้องว่าเขาเด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมานะครับไม่เข้าปู่ไม่ออกนาม เอา สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชม ไปหาปูมาแล้วเมื่อเช้านี้นะครับ ได้ทายให้เบิ่งอยู่หน่อยนึงพี่น้องนะครับผมทาย เอฟ ซี ได้เบิ่งอยู่หน่อยนึงก็ได้คุยกับปูปูว่างวดนี้ปูว่าเอานะพามาคาชอบเด้อไปหาลอตเตอรี่ไว้ นะครับเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดสองนี่ครับสามคู่นี่ปูเน้นให้เลย นะครับตัวร่องเก้าห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดแต่ว่าเบ้าเถาว่ากับปูว่าเบ้าเถามักชุดร่องพี่น้องมักชุดเก้าห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดมักชุดนี้แต่ว่าปูเน้นให้เจ็ดห้าแปดห้า เจ็ดสองนะครับผม ชุดสามตัวท่านผู้ชมสี่เจ็ดห้าสองแปดห้าหกเจ็ดห้า นะครับปูเน้นคักได้คือสี่เจ็ดห้าปูเน้นเจ็ดห้าท่านผู้ชม นะครับเอานะครับชุดสามตัวห้ามาค่าชอบ นะครับผมก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เอามาพี่ยายจอยมานั่งพี่เรียบร้อย อ่า นี่แหละจะมานึกถึงเห็นโค้งไก่นึกถึงสมัยตะกี้ อ่าเพิ่นทอดขายไหม
ของดีตัวนี้
เออเพิ่นทอดขายพี่น้อง
ของแซ่บของดีตัวสมัยตะกี้
มักแต่ที่เพิ่นซุปแป้งหลายๆนี่โอ้ย
ขอกากมานำติ
ตะกี้เออ
อืม
ชิ้นละบาทเพิ่นเฮ็ดแม้ตะกี้กินกับเขาวก่อนไปโรงเรียนไปโรงเรียนก็บ่มีเกือบใส่ดอกสมัยตะกี้พี่น้องมันทุกข์มันยาก
พูดแล้ว แซ่บหลาย
เออใส่
ตีนเปิม
อีเปิม
อีเปิมไป
เออเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เขาเจ้าแจกหน้าของเก่าผู้เพิ่นมี มีเงินซื้อเฮาบ่มีเงินซื้อเพิ่นก็เพิ่นก็ให้เนาะพี่น้องเนาะได้มาใส่อืมสมัยตะกี้ดอกว่า
ไอ้ตะกี้
อ่าสมัยตะกี้มันทุกข์มันยากพี่น้อง
ยังว่ามันเป็นตะเลียตนเนาะ
พูดพี่น้องโค้งไก่มิมิแต่เนื้อเด้
ต้นจะของ ต้นจะของแต่เนื้อเนื้อเลย
มิแต่เนื้อพี่น้องใส่หยิบไอ้หยิบออกจากถุงให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่อันนี้ให้ยายของยายจอย
นี่บ่ทำของของแย่น้ำตะล่วงบ่
ยายน้ำตะลวงถุงน้อยเพิ่นไหม
เออของหน่อยนี่นี่นี่
ถุงน้อยเนี่ยมันไอ้
โอ้นี่นี่นี่
อันนั้นมันไอ้
ผู้ผู้สมาชิกหลายก็เอาน้อย
นี่ของแย่ตะล่วง
เอออันนั้นให้เพิ่นเพิ่นอยู่สองเพิ่นอยู่สองคน
โอ้อันหลายก็เอาน้อย
เอาออกอยู่บ่ล่ะนี่
บอดึงถุงขึ้นซื่อๆแหมเออ เออ
อันนี้ผู้สมาชิกหลายต้องหลายจักน้อย
คือ
อ่านี่
เหมือนพี่น้องเป็นมันติดเนื้อได้ท่านผู้ชมเออว่างไว้ก็ได้เอาว่างอืมนะเป็น
เนี่ยเนื้อได้คน คน เนื้อเนื้อติดได้คนน่ะ
มันเป็นติดเนื้อติดหนังแน่
อืม ติดหนัง
จังว่าไอ้เด็กน้อยเขามักมาสับพี่น้องสับแล้วก็อบ ใส่เครื่องอบ อืม
หอมห้วย
หอมห่วย
เออ หอมห่วยๆเออ
ติดสักเลย
บอกพริกอ่อนก็กำลังหลายเนาะ
เอา นะครับท่านผู้ชม
พี่ใส่
นะครับให้โชคให้หมานได้อพี่น้องเด้อนะครับ
มันห่อน
ปูเน้นให้แล้วนี่เอานะครับอายิบออกไปจักหน่อยนะอ่า นี่ครับเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดสองตัวเน้นนะครับปู่ไม่ออกนามนะครับตัวร่องคือเก้าเก้าห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดตัวร่องเลยพี่น้องเด้อ นะครับสามตัวสี่เจ็ดห้าสองแปดห้าหกเจ็ดห้าปูเน้นที่สี่เจ็ดห้า ตัวนี้คือเจ็ดห้าแปดห้าเจ็ดสองปูว่าถ้ามักถ้าชอบไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง นะครับแต่ว่าเบาเถามักตัวร่องเก้าห้าหกเจ็ดแปดเจ็ดได้ท่านผู้ชมเด้อ นะครับเอา นะครับกราบขอบบุญขอบคุณปู่ไม่ออกนามพี่น้องเมื่อเช้าก็ได้ไปหาปูได้คุยกับปูอยู่ไทย เอฟ ซี ได้เบิ่งหน่อยหนึง อ่าเอานะพอกันคลิปหน้ากับพูด เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน นะผมให้โชคให้มานสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ